ที่สถานี M7 นะคะเชิงสะพานเสรีธิปไตยนะคะ ตอนนี้ระดับน้ำนะคะก็อยู่ที่ 111.38 เมตรนะคะเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะตามที่เราบอกไปตั้งแต่เข้ารายการนะคะว่าเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ที่22 เซนติเมตรนั่นเองนะคะหลักการในส่วนของทางเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะเพิ่นก็ได้ดูแลนะคะลงไปตรวจสอบดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะเพิ่มขึ้นระดับน้ำก็ต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็นเวลาติดต่อกันกว่า10มื้อแล้วค่ะเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะฝนกระตกติดต่อกันมาเกือบซุมื้อนะคะเมื่อคืนนี่ก็ตกมาตั้งแต่ช่วง6โมงแลงนะคะ6โมงแลงตกไปเรื่อยๆมีสาแน่เร็วแน่นะคะตกแห้งแน่ตกคอยแน่นะคะขณะที่พี่น้องประชาชนนะคะในเขตพื้นที่นครอุบลราชธานีเพิ่นกะมาเบิงน้ำนะคะมาติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะเนื่องจากว่า เพิ่นห่วงเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะเนี่ยค่ะก็มีพี่น้องประชาชนนะคะมาเบิงนะคะว่าน้ำปีนี้จะท่วมคือจังปีที่ผ่านมาบ่นะคะเพราะว่าปี 2565 ต้องบอกว่าเป็นการท่วมใหญ่ในรอบ 40 ปีนะคะเพื่อที่จะได้เตรียมโตให้ทันท่วงทีนะคะแต่ว่าหลายๆคนก็ภาวนาว่าอย่าท่วมเถาะนะคะบ่อยากให้ท่วมนะคะก็มีทยอยมาเบิ่งเรื่อยๆนะคะ หลักการในส่วนของ พี่น้องประชาชนนะคะที่เพิ่นมาเบิ่งน้ำนะคะเพิ่นก็มีการ ให้ความคิดเห็นนะคะเพิ่นก็ มีการเว้านะคะว่าย่านน้ำท่วมจังใดแน่นะคะเดี๋ยวเฮามีเสียงของคุณวิลาวัลย์กิติโกสินทร์นะคะนี่เพิ่นเป็นผู้ที่อยู่ในเขตเทศบาลนครอุบลนั่นแหละค่ะที่มาติดตามเบิ่งน้ำค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเพิ่นเบิ่งนะคะ
ก็ออกมา ติดตามอะค่ะเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเรากังวลว่าปีนี้อุบลจะเหมือนปีก่อนๆไหมเนาะก็เลยชวนกันออกมาว่าไปดูระดับน้ำหน่อยว่าน่าเป็นห่วงขนาดไหนค่ะก็จุดตรงนี้ก็จะบอกเราได้ว่าปีนี้สถานการณ์น้ำที่อุบลจะเป็นยังไงอะค่ะ แล้วก็เราก็ไม่อยากให้เป็นเหมือนปีก่อนๆก็ต้องเฝ้าระวังกันเนาะดูว่าน้ำขึ้นแรงไหมสูงไหมแต่ละวันขึ้นขนาดไหนน้ำมาอย่างไงอะไรอย่างเงี้ยปีที่แล้วที่เราเห็นอะน้ำมาทางด้านเนี้ยค่ะแรงมากแล้วก็เร็วแป๊บเดียวท่วมถนนนี้แล้วตอนนี้ฝนมันตกมาต่อเนื่องเนี่ยน้ำก็ขึ้นมาในระดับหนึ่งซึ่งน่าเป็นห่วงเหมือนกันเราก็ภาวนาว่าอย่าให้ปัญหาหรือว่าสถานการณ์น้ำในปีนี้เป็นเหมือนปีก่อนๆที่ชาวบ้านประสบความเดือดร้อนมากๆศูนย์อพยพต่างๆเนี่ยก็น่าจะเริ่มเตรียมตัวกันแล้วที่จะช่วยเหลือชาวบ้านเนาะป้องกันปัญหาไว้ก่อนว่าชาวบ้านจะไม่เดือดร้อนมาก ถ้าท่วมแล้วมันก็เดือดร้อนนะเนาะแต่ว่าปีนี้ขออย่าให้เป็นมากๆเหมือนที่ผ่านมาเพราะว่าน่าเห็นใจน่าสงสารคนที่ประสบอุทกภัยมากๆอะค่ะ
แทนที่มันจะได้อำนวยการ
นะคะที่เพิ่นไปเบิ่งน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะในส่วนของอุบลราชธานีนะคะเพิ่นก็มีศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะ2จุดนำกันเพื่อที่จะรองรับนะคะการอพยพของพี่น้องประชาชนที่ขึ้นสู่ที่สูงที่ปลอดภัยนะคะบ่ว่าจะเป็นในส่วนของ จุดสวนสาธารณะห้วยม่วงอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละค่ะหรือว่าจะเป็นทางด้านของ อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือบริเวณ ที่ สวนสาธารณะห้วยม่วงนะคะที่มีชุมชนวังแดงนะคะแล้วก็ชุมชนเบญจมะ1ที่เพิ่นอพยพขึ้นมานะคะก็คือเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมตอนนี้มี10ครอบครัวค่ะที่อพยพขึ้นมาแล้วนะคะจาก2ชุมชนนะคะอย่างที่ได้บอกไปแล้วก็เฮามีเสียงของรองนายกเทศมนตรีอุบลราชธานีนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงเพิ่นค่ะ
ก็มันเป็นประสบการณ์ที่สั่งสมกันมานะครับในเขตเทศบาลนครไม่ใช่เป็นปีแรก ผู้บริหารชุดนี้เข้ามาก็เจอภาวะแบบนี้ก็คือภาวะน้ำเอ่อล้นในพื้นที่ลุ่มต่ำเรามีข้อมูลเดิมอยู่แล้วณขณะนี้110นิดๆนะครับเรามีข้อมูลว่าจะท่วมกี่ชุมชนก็เป็นไปตามที่คาด ในบริเวณนี้นะครับศูนย์พักพิงห้วยม่วง สูงสุดเราก็รองรับได้22ชุมชน การเตรียมพร้อมของเราก็คือเรามีแผนนะครับเราก็ปฏิบัติตามแผนเท่านั้นเองนะครับว่าก็คือการอำนวยความสะดวกการรองรับการอำนวยความสะดวกที่พี่น้องที่อพยพขึ้นมาอยู่เป็นศูนย์พักพิงนะครับคงไม่สามารถช่วยเรื่องว่าให้น้ำลดได้น้ำเรื่องธรรมชาติแต่หน้าที่ของเทศบาลคือเตรียมพร้อมทั้งวัสดุอุปกรณ์ ก็ยืนยันว่าเทศบาลเรามีความพร้อมนะครับในการที่จะแก้ไขบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องที่ประสบ สาธารณภัย ทุกด้านโดยเฉพาะในช่วงนี้คืออุทกภัยน้ำท่วมขังเอ่อล้นเรามีข้อมูลเราติดตามสถานการณ์ตลอดเวลาเราไม่ใช่รอเราลุกเพราะเรามีข้อมูลอยู่แล้วอย่างตอนนี้ณขณะนี้นะครับก็เริ่มมีชุมชนมากขึ้นชุมชนหลังวัดโรมันชุมชนวัดสุปัตหรือชุมชนบุรพาเราก็เข้าไปเตรียมพร้อมด้านอำนวยความสะดวกเป็นศูนย์พักพิง ก็ให้อดทนนะฮะถึงแม้จะเคยชินว่าท่วมทุกปีแต่ก็อดทนนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องซึ่งพี่น้องจะต้องใช้ความอดทนนะครับพยายามทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปเองมันไม่ท่วมตลอดเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเพียงแต่ว่าเราอยู่ในภูมิประเทศที่จะต้องท่วมนะครับก็ขอให้ใช้ความอดทนแล้วก็มันก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ